สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ มีเรื่องที่ต้องมาพูด 8 วันเฝ้าระวัง เฝ้าระวังในเรื่องอะไร พอดีมีเรื่องเข้าหูมา ในช่วง 8 วันอันตราย ได้ข่าวว่าเขาน่ะจะเล่นหนักกว่าเดิม เพราะว่าจะใกล้ถึงวันงานแล้ว ถ้าถึงวันที่ 9 เขาจะไม่มีอะไรเล่นต่อ หลังปีใหม่นี้เขาจะเล่นหนัก เดินหน้าเต็มระบบ พวกเรานั้นจะต้องตั้งมือตั้งรับให้ดี แต่ก็ไม่ต้องกลัว ผมน่ะเชื่อมั่นว่าเราทำถูกต้องคิดดีปฏิบัติดี ไม่มีอะไรมาทำให้ลุงกับป้าได้ เพราะว่าอะไรน่ะ เพราะทุกอย่างที่ลุงกับป้าทำแกทำถูกต้อง เราก็ไม่ต้องกลัวกังวลอะไร ให้เราทำหน้าที่ของเรา ให้ถึงวันที่ 9 ก็โอเคแล้ว มีข่าวมาว่ากลับมารอบนี้จะมีการลงพื้นที่อย่างหนัก ถ่ายรูปในบริเวณองค์ปู่ เราน่ะต้องคอยจับตาดูว่าใครไปทำอะไรมา คอยเฝ้าระวังให้มากที่สุด เพราะว่าผมเชื่อว่าหลังจากนี้พวกเม่งเกิบที่ดาวอังคารจะเดินหน้าเต็มที่ในเรื่องนี้ เพื่อที่มันน่ะจะขัดขวางเรื่องขององค์ปู่เรา เป็นช่วง 8 วันที่ต้องเฝ้าระวังให้มาก มากที่สุด จับตาดูให้มากที่สุด ในสถานการณ์ที่ลานองค์ปู่ที่ทุ่งนาของลุงพล ในช่วงที่ลุงพลไปขึ้นศาลก็ไม่ต้องกลัว มีผมมีชิด และมีหลายคนอยู่ตรงนั้น เราก็จะเป็นหูเป็นตาให้กัน ช่วยกันดูในวันนั้น ให้ทุกคนเฝ้าระวังให้มากที่สุด อย่าประมาทคนพวกนี้ คนมันคิดชั่ว ก็ทำแต่เรื่องชั่วๆ ทำแต่เรื่องความเดือดร้อนให้คนอื่น ได้ข่าวว่าล่าสุด มาว่าทำยังไงก็ได้นะให้งานนี้เลิก เขาจะพูดยังไงให้มันเป็นคอนเทนต์ของเขา เราแค่ช่วยกันดูให้ถูกต้องก็พอ ได้ข่าวมาว่าเขาจะร้องเรียนอีก จะล้มงานให้ได้ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัด ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ลุงพลแสดงความรับผิดชอบ แสดงศักยภาพ แสดงความพยายามที่จะต่อสู้ให้ถึงที่สุด เพื่อปกป้องสิ่งเหล่านี้ไว้ ระหว่างที่รอการพิจารณา ทุกคนก็ศรัทธาทุกคนก็รักทุกคนก็ไปไหว้ แม้จะเป็นปูนเปลือย ทุกคนก็รำถวาย รำไหว้ตลอดเวลา เหมือนเป็นสิ่งเดียวกัน ความรู้สึกเชื่อมโยงกันหมดแล้ว จู่ๆจะให้ไปทุบทิ้งได้ยังไง หัวใจลุงพลแกร่งกว่าปูนที่ปั้นองค์ปู่ แม้จำเป็นต้องเลื่อย ต้องตัดองค์ปู่ออกเป็นชิ้นๆ ขอรับประกันได้ว่า เพื่อเป็นการขนย้ายเท่านั้น แล้วเขามีความปรารถนา ต้องมีจินตนาการ ต่อไปว่าจะต้องเอาไปทำอะไร เมื่อเลื่อยเมื่อแยกแล้ว ต้องนึกถึงว่าเอาไปไว้ที่นั่นแล้วจะต้องทำยังไงมาวางไว้ตั้งนานกว่าที่จะรวบรวมทุนในการขายสินค้ามากมายขอบคุณทุกคนที่เมตตาสนับสนุนจนสินค้าขาดตลาดขายไม่พอกาแฟหมดสต็อกสร้างความเจริญของโรงงาน ถ้าสินค้าตัวนี้มีคนซื้อมากก็ทำให้บริษัทเหล่านั้นมีเงินไปหมุนเวียนมีการพัฒนาแสดงว่าลุงพลทำให้บริษัทเขานั้น เจริญบริษัทเขาเหล่านั้นอยู่ได้เป็นสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน มันต่อเนื่องกันเขาเรียกว่าบารมีร่วมกับ FC ลุงพลป้าแตนจึงทำให้มีองค์ปู่ปริจิตรได้สำเร็จที่ลุงพลต่อสู้ขึ้นมาแต่ละวันเป็นประวัติศาสตร์เช่นผลักดันให้มีองค์ปู่ผลักดันให้มีความสำเร็จ ต้องลุ้นทุกวันว่าช่างพ่นสีเป็นยังไง ทุกวันเราก็เห็นแค่พ่นแค่หางก็วู้พอเสร็จก็สวยงาม ความสำเร็จครั้งนี้ทำให้เราเห็นว่ามารผจญหมดฤทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาชอบคน ทำไม่ชอบคนพูด คุณน่ะเก่งคุณก็ไปทำแข่งกับลุงพลไหมล่ะ ลุงพลทำอะไรก็สำเร็จลุงพลมีความฉลาดมีความเก่งมากกว่าคุณนำหน้าคุณไป10 ปีแสงชาตินี้คุณก็ตามลุงพลไม่ทันความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้พูดไว้ดังนี้ครับ ที่ป้าแตนประกาศห้ามบุคคลหลายคนที่เคยออกไปแล้ว แล้วก็มาโจมตีป้าแตนลุงพลและองค์ปู่ ไปร่วมงานในวันที่ 9 พร้อมกับส่งภาพถ่ายให้กับเจ้าพนักงานตำรวจหรือ เจ้าหน้าที่ก็ไม่แน่ใจว่าบุคคลกลุ่มนี้ห้ามเข้ามาในงาน แล้วถามทนายว่าการกระทำของป้าแตนเป็นการละเมิดสิทธิของเขาหรือเปล่า แล้ว เป็นความผิดเกี่ยวกับกฎหมายสิทธิเสรีภาพของบุคคลไหม ทนายชี้แจงนิดหนึ่งว่า งานนี้ไม่ใช่งานหลวงไม่ใช่งานสาธารณะ เป็นงานจัดส่วนบุคคลแต่ก็เปิดให้ประชาชนที่ศรัทธาองค์ปู่ มาร่วมงานได้ในสถานที่ส่วนบุคคล เราต้องยอมรับแต่ไม่ได้ปิดกั้นทั้งหมด ว่าจัดเฉพาะกลุ่ม เป็นสิทธิของผู้จัดงาน เหมือนจัดงานเลี้ยงแต่งงาน ฉลองวันเกิด ดังนั้นน่ะ ที่บอกว่าการที่ป้าแตนพูดแบบนี้ มันเป็นการไปลิดรอนสิทธิเสรีภาพ แล้วไปทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียหายไหม ทนายตอบเลยว่าทนายเห็นด้วย เพราะว่างานนี้น่ะเราก็รู้ว่าถ้าเราปล่อยให้คนที่ไม่บริสุทธิ์ใจหรือคนก่อกวนมางาน จะทำให้เสียงานเสียหายไปอีก อย่าลืมว่าการจัดงานมีการใช้จ่ายเงิน มีคนมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ถ้าเรายังรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มีคนกลุ่มบุคคลแบบนี้เข้ามาในงาน เกิดปัญหาแบบนี้ ถ้าเป็นตัวท่านเองที่เป็นคนจัดงานจะให้เข้าไหม ฉะนั้นต้องปฏิเสธอย่างแน่นอน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ ภารกิจด่วนจากลุงพล ไปซื้อของให้ลุงพลก่อนที่จะไปขอฟาดก่อนนะ ถึงคนที่โทรเข้ามา ว่าผมเป็นงูพิษ เจ้าน่ะจะเป็นลมพิษ ฝากถึงผู้หญิงหรือผู้ชายที่โทรมาเรื่องของย่าอาชิ เมื่อเช้าก็โทรมาอีกว่า ไม่ได้โทรขู่ แบบนั้นล่ะครับ เขาเรียกว่าขู่ โทรไปก็รับสายด้วย จะได้คุยว่าผมเป็นงูพิษตรงไหน โทรไปก็ไม่ยอมรับสาย คือผมน่ะไม่สนใจว่าเขาจะว่าอะไร ไม่ได้มาใส่ใจหรือสนใจ เรารู้อยู่แล้วว่า มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด การที่เราอยู่กับลุงพล มันเป็นเรื่องธรรมดา ผมก็ไม่ได้ไปสนใจอะไร ฝากถึงคนที่โทรมา แบบนี้เขาเรียกว่าขู่ ถ้ายังไม่หยุดโทรมาหาย่าอาชิ ผมน่ะจะเอาคลิปเสียงของคุณไปให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่าคุณเป็นใคร ทำไมถึงมาพูดใส่ร้ายผมอย่างนี้ หลักฐานมีอยู่ในคลิปย่าอาชิ ฝากถึงคนที่โทรมา จะได้รู้เลยว่าคุณน่ะเป็นคนของลำยองที่ดาวอังคารหรือเปล่า ในการที่คุณมาทำแบบนั้น มันน่ะไม่ถูกต้อง การที่คุณโทรหาคนโน้นคนนี้ แล้วบอกว่าคนนี้เป็นแบบนั้น เมื่อกี้น่ะผมก็โทรหา รับสายแต่ไม่ยอมพูด ผมน่ะไม่ถือสาหรอกนะ แต่ว่าบางครั้ง คุณก็ควรที่จะมีมารยาทหน่อย ไม่ใช่พูดอะไรเลอะเทอะ เจอหน้าจะเบิร์ดกะโหลกทีนึง แต่ถามว่าสมองคุณน่ะคิดได้แค่นี้หรือปัญญามีแค่นี้เหรอ ผมน่ะรู้ว่าน่าจะเป็นสายป่วน เพราะว่าย่าอาชิชอบลงเบอร์โทรไว้ เวลาขายของ ก็เลยโทรมาป่วน แต่ดีที่ย่าอาชิบันทึกเสียงไว้ ในขณะที่กำลังถ่ายคลิปอยู่ ถึงคนที่โทรมาบอกว่านาทีเป็นงูพิษ แต่มึงนี่น่ะเป็นลมพิษ เจอหน้าจะเบิร์ดสักทีหนึ่ง ฝากไว้ให้คิด ถึงบุคคลที่โทรมาทำอะไรก็คิดสักนิดหนึ่ง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ย่าอาชิ ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ย่าจะมาพูดถึงเรื่องเมื่อวานช่อง YouTube เมื่อวานนี้น่ะ ย่าไปรำเสร็จบ่ายสองกลับมา ทีนี้ป้าบอกว่ามีประชุมค่ำ แต่ย่าน่ะไม่อยู่ก็ได้ เพราะว่าย่าน่ะอยู่กกอก ย่ากลับไปก่อนก็ได้เพราะว่ามันจะค่ำจะมืด พ่ออาชิขับรถกลางคืนไม่คล่องเท่าไหร่แต่ใจเขาสู้ทีนี้เมื่อคืนมี FC หลายๆท่านโทรมาอย่าเพิ่งด่วนสรุปรอฟังลุงฟังป้าก่อน ถึงยังไงนะย่าก็ยอมรับในลุงพลป้าแตนตัดสินใจ ย่าก็เลยชี้แจงในตรงนี้ทีนี้ย่าก็นอนไม่หลับ ย่าเป็นห่วงลุงป้า แต่ว่าย่าน่ะรู้แล้วรู้คร่าวๆแล้วน่ะดูในไลน์ย่ารู้แล้วเพราะว่าลูกสาวย่าน่ะเป็นแอดมินเพราะมันเด้งเข้ามาในไลน์ลูกสาว และแอดมินเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตรงนั้นก็รู้แล้วแต่ว่าย่าน่ะก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะ ย่าน่ะก็ทำหน้าที่ย่า FC ให้ไปรำแก้บนไปขอพรให้ FC ย่าก็ทำตามนั้น ทำกับข้าวไปกินกับลุงกับป้าที่นู่นน่ะไปแวะที่วังเยี่ยมไปแวะที่จำปาดงก่อนกลับ พรุ่งนี้น่ะป้าแตนก็จะมากกอกแต่ว่าก็อยากฝากไว้สิ่งหนึ่งคืออยากเล่า ในใจย่าน่ะในตอนนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วย่าน่ะคิดอยู่ตอนเช้า1ลุงป้าให้เรายูทูบเบอร์ได้ถ่ายให้มีรายได้ได้ทำคอนเทนต์ ถึงลุงเจ็บแค่ไหนถึงลุงจะเข้าไปในบ้านย่าอยู่ในสถานะที่อยู่กับลุงกับป้า ลุงป้าอยู่ในบ้านอารมณ์เศร้าเครียดมากแต่ว่า ลุงป้า ออกมาในกล้องลุงป้าก็หยอกล้อยูทูบเบอร์ให้ได้ถ่ายได้คอนเทนต์แต่ในใจลุงป้า คิดกังวลในเรื่องของตนเองว่าจะโดนอะไรโดนอะไร โดนอะไรเรื่องที่มันกระหน่ำกระหน่ำเข้ามาในลุงกับป้า แต่ว่าลุงป้าก็ออกมายิ้มให้กับยูทูบเบอร์ได้ถ่าย ย่าเห็น ย่าก็เข้าใจ แล้วว่าลุงกับป้าน่ะ ไม่ให้ใครเห็นว่าโดนอะไรยังไง ยูทูบเบอร์ก็ถ่ายทำคอนเทนต์หัวเราะอะไรกัน แค่ป้าพูดนิดเดียวก็อย่าไปโกรธป้า แค่ป้าน่ะเตือนว่านิดหน่อยสร้างทำประเด็นแล้วไม่ฟังน่ะลุงกับป้าเลยบางช่อง เหมือนจะไม่ฟังทั้งที่มาถ่ายลุงกับป้ามาถ่ายมีรายได้กับลุงกับป้าฝากด้วยว่าอยากให้รักลุงกับป้าด้วยให้เรามีอยู่มีกินเท่าไหร่แล้วใครจะถ่ายแบบนั้นอยากบอกว่ารักลุงกับป้า